ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการ funny clip อารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจพฤติกรรมยอดแย่ที่หลายคนมองข้ามที่ไม่ได้ทำร้ายแค่ตัวเองแต่ว่าทำร้ายคนอื่นด้วยนะครับ
วันนี้จะขอเปิดประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องมีเหตุผลกันมากๆ นั่นก็คือเรื่องที่เหมือนจะเป็นแฟชั่น แต่ว่าอันตรายมากๆ นั่นก็คือบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ยิ่งตอนนี้นะคะ มีรสชาติใหม่ๆ แล้วก็มีดีไซน์ใหม่ๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบเท่ๆเนาะไปจนถึงน่ารักแบ๊วๆเลยนะคะพี่ปอน
นี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้คนสูบเยอะขึ้นใช่ไหมแต่เนี่ยออกข่าวกันเยอะเลยนะจี้เห็นใช่ไหมว่าน้องประถมเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันจนปอดพังเลยผมอยากจะบอกว่านี่มันคือภัยร้ายที่กำลังทำร้ายคนรุ่นใหม่โดยตรงเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ จากแค่อยากลองเนี่ยสุดท้ายก็ติดจนเลิกไม่ได้ เพราะงั้นวันนี้เนี่ยจะพาไปดูว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายยังไง และจุดจบของคนที่สูบเนี่ยจะเป็นยังไง
มาร่วมกันสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองกับฟันนี่คลิปตอนที่มีชื่อว่า
มหันตภัยบุหรี่ไฟฟ้าไปชมเลย
ทางสะดวก เหมือนมีคนแอบดู
ดูดบุหรี่อีกแล้วเหรอ
ไหนบอกว่าเลิกดูดบุหรี่แล้วไง พี่บอกแล้วใช่ไหมว่ามันอันตรายมาก
อากงเลือดูดจนปอดชื้นเป็นมะเร็งตายไปละ
มาก็อัวติดดูดอ่ะ
งั้นก็ไปดูดซ่วมสิ
คนละดูดเลยมา
ดูดซ่วมมันยังมีประโยชน์ได้เงินด้วย
หรือไม่ก็ดูดชานมไข่มุกไหม
ต่อไปนี้นะถ้าอ้วเห็นลือดูดบุหรี่อีกอ้วจะไม่ให้เงินลือใช้แม้แต่บาทเดียว
มา
ถูกมาไปดูรายการตะคีกันดีกว่าไหมมา
มาชอบดูมาชอบดูไปดูกันจำไว้นะจำไว้นะ
อ้าวพี่นิกเสื้อพี่ปิวมาบ้านอีกแล้วเหรอ อะไรมาขึ้นไปดูทีวีแล้ว
เปล่าไม่ได้มาเก็บเสื้อผ้าเมื่อกี้แอบได้ยินคุยกับอาม่าเอาวิธีเลิกบุหรี่มาฝาก บุหรี่ไฟฟ้ารับไปก่อน ฟิวดูดนี่เหมือนบุหรี่จริงเลยมีหลายรสชาติให้เลือกด้วยกินก็ไม่เหม็น
แพงเปล่าพี่
ไม่แพงเพิ่งรับมาเนี่ยเดี๋ยวจัดโปรให้มา4จ่าย3
นี่กระชาบู
ถ้าบูชาก็เป็นพระบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยดีมาก
มีโปรเปล่าวะ
มี ซื้อ1แถมให้5เลย
แถม5เลยเหรอ
เฮ้ยเบาๆเดี๋ยวเอามาดูดด้วยหรอก
ลองนะพี่
ลองดิ ไม่ต้องดูดแล้วบุหรี่จริงอะบุหรี่ไฟฟ้าดีกว่าเป็นไง
หวม
เฮ้ยหาที่ดิ
<laughs> เจ้า
พี่ถ้าดูดผิดด้านนี่ตลกด้วยเนี่ยเอาไม่เชื่อลองเนี่ยนั่นเห็นไหม
เล่นได้ด้วยใช่ไหม
เท่แล้วยังตลกด้วยเนี่ยโอนมาไอพี่ส่งเลขบัญชีให้
ได้พี่
โอเคนะ
ได้พี่
เอารถอื่นอีกไหมน่ะ
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
เดี๋ยวรอกล้องซูมก่อน ดูดดิเอาไปดูดคนเดียวเลยป่ะ เฮ้ยตัวนี้กลิ่นดีดีกว่า
มีกลิ่นบะจ่างไหมพี่
ไม่มี
ไม่มี
มีขนมจีบ
กลิ่นขนมจีบ
มีจีบปูจีบกุ้ง
เอาจีบกุ้ง
เอาจีบกุ้งอันนี้
ไม่เอาผสมหมูนะเอากุ้งล้วนหมูบดหมูไม่เอาผสมนะ
อิสลามเหรอ ไม่บอกแม่เราไม่ชอบมีรสไก่เลยอยู่ที่บ้าน
มีควันด้วยก็เท่เลย
Don't you know it's a beautiful day? Hey, running down the avenue, see how the sun shines brightly. The city, the streets where once were pretty, Mr. Blue Sky is living here today. Hey, Mr. Sky,
เป็นไรมากไม่สบายเหรอไม่สบายก็ไปหาหมอ
หรืออะไรเนี่ย
นี่ไอ้น้ำมันปลอดภัยมันไม่เหมือนบุหรี่ก็ลืมไม่ให้วัวดูดบุหรี่แล้วไงเอาไหมนี่รสมะม่วงมาลองเลยเนี่ยสีเขียว
หวานไหมอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ดังตลอด
โอ้ยมีดระวังมีดนะ ระวัง
Hey, you with a pretty face, welcome to the human race.
ไม่จบเพลงแล้วติดดูด
Blue skies up there waiting, and today is the day we've waited for.
จิ๋ว อะจิ๋วอะจิ๋วอะ เฮ้ย หยุดดูดบุหรี่ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้
อ้าวก็เอามาไม่ให้อัวดูดบุหรี่ธรรมดาอัวก็เปลี่ยนมาดูดบุหรี่ไฟฟ้าไงไม่อันตรายด้วย
ทำไมหลานอัวมันโง่อย่างนี้ ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายกว่าบุหรี่ธรรมดาอีกหรือโตแล้วจะทำอะไรหัดคิดมีเหตุผลหน่อยได้ไหมถ้าเราไม่เอาเหตุผลเป็นที่ตั้งอะชีวิตมันจะวุ่นวาย
มาพี่เพิ่งพามาไปหาหมอหมอบอกว่ามาปอดชื้น
ฮะเอามาปอดชื้นเดี๋ยวอัวไปเอาพัดลมมาเป่าให้
ปอดนะไม่ใช่เสื้อที่จะไปตากพัดลมแล้วมันจะแห้งอ่ะที่มาปอดชื้นเพราะว่าดมควันบุหรี่ไฟฟ้าแกนี่ไอ้จิ๋วคนไทยมีปัญหาเพราะว่ามีคนไม่รู้4รู้8อย่างแกเยอะเกินไป
เอ้ยแต่ฉันลูก9ลูก10ด้วยจิ๋ว นี่มีรถใหม่มานำเหนอเดียวมาโคตรจ้าบเลยนี่เฮ้ยอะไรแล้วก็ถืออยู่เนี่ยกลัวอะไรล่ะนี่มีอีลาบหมูกับชาบูโอ้โห
มีรสขนมเข่งไหม
ไม่มีครับมามีแต่ขนมเทียนโอ้ยชุบไข่ทอดร้อนๆเอา
โอ้ยจะลดอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้นแหละค่ะเอาบุหรี่ไฟฟ้ามาหลอกขายเด็กแบบนี้ได้ไงอ่ะคนไทยมีปัญหาก็เพราะว่าคนต่อมสำนึกอักเสบอย่างแก
แกเอามาหลอกขายหลานฉัน ฉันจะแจ้งตำรวจ
ช่วงนี้เขากวาดล้างอยู่ด้วยเนี่ยมันผิดกฎหมายนะคุณ พี่นิก
เฮ้ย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 อะไร
เอาเฟิร์นไม่หาหมอหน่อย
ที่รักนั่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่
เฟิร์นหายใจไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้เป็นเพราะควันบุหรี่ไฟฟ้าแน่ๆขนาดอ้วนดมจากไอ้จิ๋วไม่กี่อาทิตย์อ้วนยังเกือบตายอาเฟิร์นเมียลือดมบุหรี่ไฟฟ้าเป็นปีปอดชื้นแน่
พี่จ๋า
โอ้ย เรียกรถพยาบาลไหมอะ
เขาขอโทษที่รักเขาสัญญาว่าเขาจะเลิกดูดบุหรี่ไฟฟ้าอีกต่อไปเขาจะไม่ดูดแล้วจ้าไม่เอาแล้วเลิกเลิกเลิกโถที่
แบตหมด
โอ้โห
ชาร์จไอ้นี่ไปแล้ว
นี่ทำไมอ่ะ
ฮัลโหลตำรวจใช่ไหมคะ
ตำรวจพ่อ
ไฟฟ้า
พยาบาล
อาม่าจะให้จับบุหรี่ไฟฟ้าถูกไหมคะ
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับ คนที่ได้รับควันจากคนสูบบุหรี่เนี่ยกลายเป็นอันตรายมากกว่าคนสูบอีกนะครับ
ก็อย่างที่เห็นไม่ใช่แค่ปอดตัวเองนะคะที่พัง แต่คนรอบข้างเนี่ยไปก่อนเพื่อนเลยค่ะ
มันก็เหมือนระเบิดเวลาครับ ทุกครั้งที่สูบเวลาของเราและคนรอบข้างของเราก็จะลดลงเรื่อยๆครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆล่ะครับ คิดเห็นยังไง เราไปฟังกันดีกว่าครับ
ไปฟังเลยค่ะ
ภัยของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ มันไม่มีประโยชน์อะไรกับร่างกายเลยนะ สูบไปแล้ว มีปัญหาเกี่ยวกับโรคร้ายแรงอีก มันถึงชีวิตอ่ะ เราควรจะนำสิ่งที่ดีๆ เข้าร่างกายของเราเนาะ สิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับมันเนาะ ยังไงฝากด้วยครับ ถ้าลดละเลิกสำหรับคนที่กำลังติดอยู่นะ เลิกเถอะมันไม่ดี
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยผมว่ามันคือสิ่งที่กำลังทำลายคนสูบทุกคน เราไม่รู้เลยว่าเขาใส่สารอะไรมาให้เราสูบบ้าง มันปลอดภัยจริงหรือเปล่า แล้วทุกคนยังเลือกสูบกันอีกเหรอครับ
ผมว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยนะ โดยเฉพาะไอของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีโลหะหนักที่แบบสามารถเข้าไปทำลายปอดได้โดยตรง บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันคือตัวทำลายปอดแบบพกพาเลย
ในเรื่องนี้เนี่ยคงไม่มีใครเห็นด้วยหรอกนะครับ เพราะว่าโทษของมันเนี่ยก็เห็นเห็นกันอยู่ แต่ก็ยังมีคนสูบ
ใช่แล้วค่ะ คนสูบเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวคิดว่าเท่ แต่จริง ๆกำลังตายผ่อนส่งค่ะ
จริงๆอ่ะผมก็สูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ครับ ผมก็คิดอยากจะเลิกอะครับ พี่พอจะมีวิธีแนะนำผมไหมครับ
มีหลายวิธีเลยครับ วิธีแรกเนี่ยก็คือการหักดิบแต่วิธีนี้เนี่ยใจก็ต้องนิ่งแล้วก็ต้องเข้มแข็งมากครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือการใช้วิทยาการ เช่นหมากฝรั่งนิโคตินนะครับ ก็คือการเคี้ยวแล้วได้นิโคตินเข้าไปในร่างกายโดยที่เราไม่ต้องพึ่งบุหรี่หรือว่าบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าวิธีนี้เนี่ยหลายคนก็สามารถเลิกบุหรี่กันไปได้เยอะแล้วครับ
แล้วก็ยังมีสายด่วนเลิกบุหรี่สามารถโทรปรึกษาได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยพี่ ผมจะพยายามครับ
ย้ำเตือนอีกสักครั้งนะครับผมว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยทำลายสุขภาพจนถึงขั้นอาจเสียชีวิตได้เลยนะครับ
คนรุ่นใหม่ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง เพียงตอบคำถามว่า
พฤติกรรมของนิกที่ชักชวนจิ๋วซึ่งเป็นเยาวชนให้ดูดบุหรี่ไฟฟ้าและจิ๋วที่ดูดบุหรี่ไฟฟ้าให้คนในครอบครัวสูดควันมือสองนั้นขาดจิตสำนึกพลเมืองในข้อใดความมีเหตุผลจิตสาธารณะความรับผิดชอบ
คำตอบที่โดนใจ 10 ท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซนกระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้า
ภายในวันที่ 14 ถึงวันที่ 16 มิถุนายน 2568
สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนที่ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกสนานไปกับข้อคิดดีๆ แล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์ 11 โมงเช้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ